การันตีเลยนะ เข้าศูนย์เช็คระยะน้องชายผมใช้เองต้องเน้นความปลอดภัยอยู่แล้วกุญแจสองดอกไม่มีเฉี่ยวไม่มีชน มันเป็นรถสี่ประตูที่เป็นอเนกประสงค์เป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับไปเที่ยวก็ได้ลุยลุยป่าก็ได้ดีออโต้กรุ๊ปเราไม่มีเอารถเน่าหรือว่ารถน้ำท่วมตัดต่อมาขายแต่อย่างใดนะอันนี้คือถ้าลูกค้าบอกลูกค้าเจอนะลูกค้าทักผมมาเลยถ้าเจอจริงอ่ะผมจ่ายค่าเสียเวลาซื้อคืนให้ด้วย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับคุณแอปวันนี้รู้สึกเศร้าใจมากเลยสิ้นปีเพราะอะไรรู้ไหม เพราะต้องตัดใจขายคันนี้เลยคันนี้คือรถของที่บ้านน้องชายผมเองเป็นคนใช้นะครับบอกเลยว่าคันนี้ดูแลดีมากนะดูแลดีมากเนี่ยล้างมาเอามาให้ลูกค้าดูกุญแจสองดอกไมล์เพียง สามหมื่น เท่านั้นตัวนี้เป็นตัวอะไรตัวนี้เป็นตัวที่เราขายดีมากเลยนะสำหรับมือสองเราเป็นเจ้า Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัวท็อปเลยนะครับเกียร์ออโต้ไมล์เพียง สามหมื่น ปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวเนี้ยติด liner นะน้องผมจ่ายเพิ่มอีก สามหมื่นห้าพัน ตัวเนี้ยติดให้แล้วก็แถมลูกค้าไปด้วยคือเศร้าใจนิดนึงเพราะว่าผมก็เป็นคนขายเองอีกอย่างนึงคันเนี้ยมีชุดแต่งรอบคันนะครับชุดแต่งอ่าเป็นพวกแบบ Kevlar พวกขอบคิ้วพวกเบ้ารองมือตัวนี้จะเป็นของแท้หมดเลยนะบอกเลยว่าค่อนข้างสวยนะครับมาดูกันเลยตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปแล้วนะครับถ้าลูกค้าออกป้ายแดงนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทผมไม่ได้พูดเล่นเลยคุณไปดูที่โชว์รูมได้เพราะเราขายรถ Nissan มือหนึ่งเราขายฮุนไดมือหนึ่งตัวเนี้ยการันตีเลยนะเข้าศูนย์เช็คระยะน้องชายผมใช้เองต้องเน้นความปลอดภัยอยู่แล้วกุญแจสองดอกไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับบอกเลยว่าคันนี้ดูแลดีมากเราใช้น้อยจริงๆคุณคิดดูอะรถปีสองพันยี่สิบอะใช้เพียงแค่ สามหมื่นอะคือน้องชายแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยอย่างก็ตามคือคันนี้ขับดีเป็นคันโปรดของน้องชายนะครับแต่เนื่องจากเราต้องปลดระวางนะครับของที่บ้านปลดหลายคันแล้วนะครับตอนนี้ก็คือว่าเรียกว่าไงอ่ะเหมือนใหม่มาเก่าก็ต้องไปนะครับเพราะว่าเราก็ต้องมาหมุนเงินเนาะอันนี้พูดตรงๆแต่ใครได้ไปผมบอกเลยว่าคันนี้โชคดีมากๆครึ่งราคาจริงๆเพราะว่าหน้าเต็นท์นะผมขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพราะราคาเนี่ยคุณหายไปครึ่งหนึ่งเลยคุณบอกเลยนะคันเนี้ย test drive ในโชว์รูมยังลดแค่ สามแสน แต่ตอนเนี้ยคุณหายไปละ ห้าแสน คุ้มกว่านะครับบอกเลยป่ะเราเริ่มมารีวิวนะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะตัวนี้เป็นเครื่องใหม่แล้วจริงๆ Nissan จะมีสองเครื่องมี สองจุดห้า กับ สองจุดสาม แต่ตัวเนี้ยเนื่องจากเป็นตัวท็อปนะฮะเป็น สองจุดสาม Twin Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าอย่างที่ผมเคยรีวิวให้ลูกค้าไปลูกค้าบางคนดูผมบ่อยอาจจะเบื่อแต่ไม่ต้องเบื่อเพราะเรามารีวิวผิวพรรณนะครับตัวเนี้ยเป็นไฟตัว C เลยเห็นไหมอย่างเท่เลยผมชอบนะตัวนี้เป็น Quad Eye สี่ลูกเลยโปรเจคเตอร์สี่ลูกตัวนี้มีไฟตัดหมอกเป็นตัวท็อปนะ Pro โฟร์ คือตัวท็อปที่สุดของ Nissan เรานะครับสำหรับรถกระบะถ้าคิดถึงนะบอกเลยว่า Nissan เนี่ยตัวเนี้ยปรับจูนจาก เอ็น ที สามร้อย ทำให้ช่วงล่างดีขึ้นนุ่มนวลขึ้นคนขับต้องมาขับเองผมบอกเลยว่าคันนี้คนขับแล้วติดใจนะครับล่าสุดที่เราเพิ่งขายไปเดือนที่ผ่านมานะลูกค้ากาฬสินธุ์นะดูคลิปผมคลิปเดียวจองแม่งเลยออนไลน์ด้วยบอกเลยนะแล้วต้องไปส่งลูกค้าเลยนะครับของจริงโลโก้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็นโลโก้ดำตัดแดงอย่างที่บอกไปนี่เลยสี แบบเนี้ยคือเขาเรียกว่าเทาแลมโบนะครับเป็นสีตัวท็อปเป็นสีที่หายากนะครับบอกเลยว่าคันเนี้ยสวยจริงๆตัดแดงไฟสวยงามแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยใสๆไฟตัดหมอกผิวพรรณอย่างที่บอกไปเนอะรถคันนี้ยังไม่เคยทำสีมามาดูตรงนี้ต่อนะครับส่วนขอบล้อตัวนี้เป็นยาง two-tone นะสองสีโยโกฮาม่านะครับตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม แต่ใช้น้อยนะครับยังใช้ได้ต่ออยู่นะครับดอกเงาะนี่ยังอยู่เลยเห็นไหมเพราะน้องผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับน้องผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้รถของคนที่บ้านมาขายเองบางทีก็ปวดใจอย่างที่ผมบอกไปเนาะแต่เราต้องขายนะครับตัวนี้เห็นไหมจะมีชุดแต่งให้แล้วตัวนี้เป็น Kevlar แท้นะตัวนี้เป็น Kevlar แท้ของ Nissan เลยนะครับตัวนี้จะค่อนข้างทนมากนะกล้องรอบคันก็มีให้แล้วนะครับกล้องรอบคันก็มีให้แล้วนะไฟซ้ายไฟขวาตอนนี้ไปให้เป็น แอล อี ดี แล้วเพราะเป็นตัวท็อปลูกค้าไม่ต้องสนใจเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยที่ลูกค้าชอบคือมันเป็นยกสูงเนอะกระไดมาจากโรงงานตัดดำแข็งแรงแข็งแรงตัวบาร์มาจากโรงงานแข็งแรงมากๆแข็งแรงเลยบอกเลยแข็งแรงตัวเบ้ารองมืออันนี้ก็เบ้ารองมือของแท้ลูกค้าไปติดเองก็พันกว่าบาทอ่ะผมพูดตรงตัวเนี้ยไปติดเองก็พันกว่าบาทเวลาคนมีเล็บอย่างเงี้ยคุณใส่เข้าไปเนี่ยมัน protect รถคุณสำหรับคนที่รักรถจริงๆอ่ะบอกเลยว่าควรมีนะครับอีกอย่างหนึ่งคิ้วกันสาดแบบนี้เลยนะฝนไม่สาดเข้าอันนี้ให้มาหมดแล้วอย่างที่ผมบอกไปนี่ผิวพรรณผิวพรรณล้างอย่างเดียวนะเนี่ยผมเพิ่งขับของน้องชายมาเลยเพราะผมเพิ่งไปส่งมอบคันใหม่ให้น้องมานะอันนี้ออกเลยโลโก้ Pro Four แบบนี้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ยางแบบนี้เนี่ยไม่มีกินรอยเลยดูน้องผมขับขับดีมากเลยเห็นไหมสติกเกอร์เนี่ยตั้งแต่ดีไม่ดีเนี่ยตั้งแต่ออกรถมั้งผมไม่แน่ไม่แน่ใจเนอะขับมายังดูดีอยู่เลยเนี่ยตัวใหม่ตัวนี้เลยตัวสไลด์ซื้อมาใหม่อันนี้มาติดที่ศูนย์เลยนะ สามหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้มีกุญแจให้ด้วยนะบอกให้มีกุญแจให้ด้วยตัวนี้เป็นรางเลื่อนนะเปิดไขแล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับตัวนี้นะอย่างที่บอกไปนี่เห็นไหมไฟมีชุดแต่งให้ด้วยนะนี่มีชุดแต่งให้ด้วยกระไดหลังแบบนี้เลยมาดูในส่วนของฝาท้ายนะครับฝาท้ายแบบนี้เลยมาให้ดูนะแบบเดิมๆอย่างนี้ตัวนี้เป็นรางเลื่อนนะเห็นไหมเป็นรางเลื่อนตัวนี้มาแบบนี้เลยเห็นไหมครบ full set ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะนะครับไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนเห็นไหมน้ำน้ำนี่ไม่ใช่นะเพิ่งล้างมาให้ลูกค้าดูเลยนะครับเพราะน้องผมนะมันก็ขับแบบลุยลุยฝุ่นมาเหมือนกันแบบนี้เลยเห็นไหมดูเห็นไหมข้างท้ายน็อตเม็ดเดิมนะครับเนี่ยซูมไปข้างล่างเห็นไหมข้างล่างตรงนี้เห็นไหมด้านด้านนี้เห็นไหมตัวนี้เห็นไหมเป็นตัวยึดเกาะนะตัวนี้ตัวยึดเกาะนะฮะบางรุ่นเนี่ยไม่มีให้นะแต่ตัวนี้สามารถเอาเนี่ยลูกค้าแบบสามารถ สไลด์ตัวนี้ไปได้ใส่รถแล้วก็สามารถขึงได้ด้วยตัวนี้อเนกประสงค์มากๆเลยมุมด้านซ้ายเห็นไหมเม็ดแต่ละจุดเม็ดน็อตเม็ดอาร์คแต่ละจุดยังเหมือนเดิมตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้เดิมจริงๆนะครับอยากให้ชมนี่มาดูด้านซ้ายนะครับมีชุดแต่งให้ด้วยเห็นไหมตัวนี้ชุดแต่งแค่เนี่ยลูกค้าคิดว่ามันถูกนะจริงๆไม่ใช่นะของแท้ตัวเป็นพันนะเนี่ยตัวฝาน้ำมันที่ครอบติดหมดเลยคันนี้ดูดุมากคันนี้เหมาะสมน่าใช้อ่ะมาดูข้างในกันนี่ให้ดูแบบนี้เลยด้วยการที่มันเป็น Pro Four นะเนี่ย Pro Four นี่เบาะเนี่ยมันจะเป็น two-tone แบบนี้นะฮะเป็นหนัง nappa ปักลาย Pro Four ตรงนี้สวยงามมากนะฮะแบบนี้เลยเกียร์ออโต้ขับง่ายมีกล้องรอบคันให้แล้วเดี๋ยวไงผมพาไปดูภายในกันต่อครับ ขออนุญาตเข้าไปดูในภายในนะ อย่างแรกที่เราเห็นนะ ก็คือเป็นเบาะหนังแบบนี้ที่ผมอธิบายไปเนาะปักลายโปรโฟแบบนี้สวยงามนะครับฝ้าหลังคานะครับค่อนข้างสะอาดนะครับแบบนี้เลย ผมสูงเกือบร้อยแปดสิบนะ ค่อนข้างนั่งสบายนะ ตัวนี้อย่างที่บอกบอกไปเนาะเป็นตัวขับสี่นะ มี two wheel four wheel four high four low แบบนี้เลยนะฮะมามาดูกัน ผมสตาร์ทให้ดูนะ เครื่องยังแน่นแบบนี้อยู่เลย นี่เลยมาเป็นวุบวุบวับวับเห็นไหมดูไมล์เพียง สามหมื่นสามพัน เนี่ยรถปีเนี่ยสามหมื่นสามพัน อะลูกค้าคิดเอาเองนะครับ วิทยุวิทยุเนี่ยเครื่อง Full Entertainment นะ ดังปกตินะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้มีกล้องรอบคันอย่างที่ผมบอกไปนะ mapping ก็มีให้แล้วนะครับ แบบนี้เลยเห็นไหม mapping จริงมีให้แล้ว แต่ผมจะไม่ได้มาสอนเรื่องการใช้ฟังก์ชันนะเห็นไหมกล้องคาเมล่ารอบคันมีให้แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะฝ้าเพดานขาวสะอาดไม่มีหลุมพี่มาเจิมให้อยู่แล้วนะเพราะน้องผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ให้หลุมพี่มาเจิมให้ สมุดรับประกันครบนะแบบนี้เลยกุญแจที่บอกไปสองดอกครบคันเกียร์ออโต้มีที่วางของแบบนี้เลย อีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยนะผมชอบอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีที่วางแก้วตรงกลางด้วยนะครับมีที่วางแก้วด้านข้าง มีที่วางแก้วทางด้านคนข้างหลังด้วย และนาวาร่าจุดเด่นของเขาคือแถวที่สองมีแอร์หลังให้ด้วย เป็นกระบะที่ไว้ง่ายว่าถ้าคนไปนั่งนะเรียกว่าเป็นรถครอบครัวได้เลยนะเปิดแอร์แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลืมเปิดแอร์ให้ดูนี่เห็นไหมเร่งได้แบบนี้เลยเห็นไหมปรับอุณหภูมิแยกเป็น duo เห็นไหมปรับซ้ายปรับขวาได้เลยแบบนี้เลยนะครับเมื่อสักครู่อันนี้แอร์เย็นค่อนข้างเย็นสบายเลยรักษาดีมากบอกเลยคันนี้โคตรรักเลยนะแต่ก็ต้องจำใจขายนะเพราะถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูเบาะข้างหลังต่อปะถ้าเบาะข้างหลังกำลังจะบอกว่าโคตรใหม่นะเพราะน้องผมไม่เคยพาใครมานั่งหลังเลยนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมเบาะเป็นแบบนี้เลยนะเด้งๆแบบอย่างเงี้ยนี่เหมือนในแนวรถผู้บริหารเนอะขออนุญาตขึ้นไปนิดนึงนะครับอ่าแบบนี้เห็นไหมสูงเกือบร้อยแปดสิบคือถ้าถามว่าเป็นรถครอบครัวได้ไหมผมบอกเลยว่าคันนี้มันเป็นรถสี่ประตูที่เป็นอเนกประสงค์เป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับไปเที่ยวก็ได้ลุยลุยป่าก็ได้คันเนี้ยถามว่าลุยน้ำท่วมได้ไหมอันนี้ตอบเป็น case study เนาะอุบลเคยน้ำท่วมเนี่ยเมตรสองคันนี้ไปได้นะครับ หนึ่งจุดสอง เมตรคันนี้ไปได้เพราะเคยแล้วแต่ไม่ใช่เอาคันนี้ไปลองนะคือผมอ่ะเคยแล้วเอานาวาร่า เอ็น พี สามร้อยอ่ะตอนนั้นอ่ะไปแจกของ หนึ่งจุดสอง เนี่ยผ่านสบายๆเลยแล้วน้ำไม่เข้าห้องโดยสารด้วยในส่วนของแอร์หลังที่ผมบอกไปเนาะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือว่าแอร์หลังนะฮะสามารถส่องมาหาผู้โดยสารข้างหลังได้ค่อนข้างเย็นสบายเลยทีเดียวใช้งานง่ายคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์เลยนะผมบอกไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่ารถคันนี้เดิมและน่าใช้ขนาดไหนไปดูเม็ดน็อตกันครับมาดูเม็ดน็อตแต่ละจุดนะอย่างที่บอกไปนะคันนี้ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนแต่อย่างใดเพราะเป็นรถน้องผมเองนะครับเนี่ยเม็ดน็อตแต่ละจุดนี่ตัวนี้ลืมบอกไปนะจริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันเป็นตัวเห็นไหม Connect Car ด้วยสามารถเนี่ยเอามือถือเนี่ยไปเช็คได้แบบว่าไป Connect กับไอ้นี่ได้แต่อันเนี้ยก็นิดนึงนะต้องระวังถ้าสมมติแบบใครมีแบบเด็กอ่ะก็จะโดนเช็คได้นะอันนี้อันนี้ผมพูดจริงๆนะนะครับเพราะมีลูกค้าเขาเคยบอกว่าห้าม connect นะเพราะไม่งั้นเมียเช็คได้อันนี้ นะครับตัวนี้เป็นแบบว่า Connect Car แล้วนะครับถ้าเป็น Pro โฟร์เนี่ยเกือบทุกรุ่นเลยสามารถ Connect ได้ลูกค้าบางคนเชื่อไหมฟังคลิปผมเนี่ยยังไม่รู้เลยรถตัวเองอ่ะโดน Connect อยู่หรือเปล่าไปเช็คดูนะอ่านี่เลยนะครับแบบนี้เห็นไหมเม็ดน็อตแบบเดิมๆเลยขายรถน้องชายเนี่ยรีวิวง่ายมากเลยเพราะว่ารู้รู้อยู่อยู่บ้านเดียวกันทุกวันนะครับนี่สวยมากนะมาดูนี่ นี่เห็นไหมเม็ดน็อตแต่ละจุด โคตรนิ่ง คือถ้าใหม่กว่านี้ก็รถใหม่แล้วอะคือนะผมบอกเลยถ้าใหม่กว่านี้ก็รถใหม่ละมาดู นี่เห็นไหมท้ายเปิดให้ลูกค้าดูก่อนรอบที่แล้วลูกค้าออนไลน์กาฬสินธุ์รีวิวไปหนึ่งวันโทรมาเลยจองเงินสดมาเลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะจัดสดไปคันที่แล้วเป็นสีดำนะแต่คันเนี้ยได้เป็นตัวท็อปสีแลมโบสีแลมโบหายากด้วยนะครับอ่าบอกก่อนสีแลมโบเนี่ยคือผมได้เคยได้มาประมาณ สองสาม คันนะคือปล่อยเนี่ยไม่ถึงเดือนนะแป๊บเดียวลูกค้าก็มาเอากันหมดแล้วเพราะสีเนี่ยเป็นสีหายากคือลูกค้าจะสังเกตว่ารถตัวท็อปเนี่ยถ้าเป็นปีใหม่ๆใหม่น้อยๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีในตลาดมือสองเพราะอะไรเพราะว่ามันเอาตรงๆอ่ะรถมันใช้ดีอยู่นะครับรถมันใช้ดีอยู่แล้วลูกค้ากลุ่มเนี้ยเขาค่อยไม่อยากไม่ค่อยอยากขายกันมาดูนี่อีกข้างหนึ่งเดิมๆแบบนี้เลย โอเค เห็นไหม ดูถึงข้างล่างเลยนะครับ เห็นไหมลายกระบะแบบนี้เห็นไหมมาดูเนี่ย มีปุ่มเม็ดอาร์คอย่างเงี้ยเดิมนะไม่มีชนอยู่แล้วก็คือแบบว่าให้ลูกค้าดูไปด้วยว่าเออเฮ้ยเราขายรถดีนะเราขายรถสวยทุกคันนะลูกค้าไว้ใจได้นะครับเพราะของเราเป็นเครือเดียวกับสยาม Nissan อุบลเนาะเราขายแต่รถมีคุณภาพดีออโต้กรุ๊ปเราไม่มีเอารถเน่าหรือว่ารถน้ำท่วมตัดต่อมาขายแต่อย่างใดนะอันนี้คือถ้าลูกค้าบอกลูกค้าเจอนะลูกค้าทักผมมาเลยถ้าเจอจริงอ่ะผมจ่ายค่าเสียเวลาซื้อคืนได้ด้วยนะครับบอกเลยอันนี้นี่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่ อีกจุดหนึ่ง นี่อีกจุดหนึ่ง นี่ หรือลูกค้านะถ้ายังไม่เชื่อใจลูกค้าออนไลน์นะไปดูรีวิวลูกค้าเก่าๆกันนะที่ซื้อรถกับเรานะคือลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่เอาเรียกว่าง่ายๆนะเป็นออนไลน์เยอะบางคนนะไปส่งเชียงใหม่ไปส่งภูเก็ตนะแล้วก็ไปส่งมาแล้วนะฮะตรงนี้มันแกะยากๆไม่ใช่เลยนะเพราะมันไม่เคยแกะนี่เลยเห็นไหมให้ดูแบบช้าๆแบบนี้เลยรถน่ะมันน่าใช้นะนี่เม็ดน็อตอีกจุดหนึ่ง นี่เห็นไหมไม่มีถอดนะรถน่ะน่าใช้จริงๆสี่ประตูขับง่ายเนาะเป็นสี่ประตูออโต้แล้วตัวนี้ได้ตัวท็อปด้วยสีพิเศษอีกโอ้โหไมล์ก็น้อยอีกอ่าราคาอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่แพงอีกที่สำคัญออกที่ศูนย์บริการด้วยอ่ามามาดูในส่วนของห้องเครื่องห้องเครื่องนี่เลยแบบนี้ฟังเสียงกันเลย รถแม่งโคตรเดิมอ่ะนี่แค่ล้างมาเฉยๆนะตัวนี้ยังไม่ได้เช็ดอะไรเลยนะถ้าลูกค้าดูดีๆเห็นไหมมือผมจะเปื้อนอยู่มือผมจะเปื้อนอยู่นะเพราะว่าผมมันไม่ได้เช็ดอะไรเนี่ยคือเราให้ลูกค้าดูเรียวๆคือเราล้างน้ำภายนอกมาให้ลูกค้าดูเฉยๆที่ฝุ่นเม็ดน็อตแต่ละจุดให้ดูเห็นไหมรูกลมเห็นไหมเหลี่ยมจัดเห็นไหมน็อตแต่ละจุดไม่มีไขนะไม่มีไขนะแผงกันความร้อนเนี่ยเรียกว่าอีกนิดเดียวแม่งก็ใหม่แล้วอ่ะอีกนิดเดียวก็ใหม่ละเห็นไหมดูโลโก้ Nissan ด้วยนะครับมกอยู่ครบนี่ เห็นไหมคือเรียกว่าอย่าเรียกว่าเดิมนะ ขอใช้ภาษานี้เลยว่าแม่งโคตรเดิมอ่ะคืออย่าเรียกว่าเดิมเรียกว่าแม่งโคตรเดิมอ่ะนะรีวิวไปก็ใส่อารมณ์ไปนิดนึงนะครับบอกเห็นไหมน็อตกับไฟหน้าไม่มีถอดนะ คือบางบางทีลูกค้าเห็นถอดเนี่ยบางทีไม่ใช่เลยนะเขาไม่ได้ชนนะหรือว่าเขาเปลี่ยนไฟเพราะว่ามันโดนอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่อันเนี้ยไม่ได้ถอดเลยไม่ได้ถอดเลยเห็นไหม รถเดิมๆสวยๆแบบเนี้ย แล้วได้ปีใหม่ไม่น้อยนะเฮ้ยสวยจริง อย่างที่บอกไปตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปสุดเลยนะท็อปสุดในลายของ Nissan ที่เป็น สี่ ประตู เป็นตัวขับ สี่ ออกป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นไปดูโชว์รูมได้ ราคานั้นปักอยู่ แต่ตอนนี้นะของเรานะ ลดไปเลยแม่งครึ่งหนึ่งเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์แต่อย่างที่บอกไปอย่าฟรีดาวน์เลย ถ้าลูกค้าเนี่ยมาขับเกรดนี้ส่วนใหญ่ทุกคนนะ ที่เคยสัมภาษณ์ลูกค้ามาหรือว่าแบบสัมผัสลูกค้ามา ลูกค้ากลุ่มเนี่ยจะเป็นกลุ่มบนเลยนะครับเงินดาวน์เนี่ยสองสามแสนบางคนเนี่ยมาตัดสดผมเลยนะ ตัดสดได้เดือนเนี้ยให้ไม่มีแวตด้วยบอกเลยนะ เพราะคันเนี้ยรถน้องชายผมเองนะครับบอกเลยว่าที่มาที่ไปเรามีบอกคุณหมดนะครับเช็คศูนย์ตรงระยะเข้าตรงระยะจริงๆนะครับอีกอย่างหนึ่งกุญแจได้สองดอกด้วยนะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถประมูลหรือว่าอะไรเนี่ยหายเหลือดอกเดียวใช่ไหมแต่คันนี้คุณเชื่อใจได้เจ้าของโชว์รูมนะมาขายเองและรถน้องชายเขาเอง ดังนั้นคันนี้ผมเลยบอกเลยว่าคันนี้สุดจริงรีบมานะก่อนที่จะไปเหมือนเป็นสีดำสีดำเนี่ยผมขายเพียงอาทิตย์เดียวนะบอกเลยคันนั้นสุดจริงฝากเจ้าคันนี้ด้วยนะ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะตัวท็อปนะไมล์เพียง สามหมื่น เท่านั้นในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขอบคุณมากครับ